เดี๋ยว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 เมื่อกี้เห็นข้างล่างเขียนในนี้ เอส เอ็ม เอส บอกว่าดีเจเอิร์นประกวด Miss Universe เหรอ
จริงเหรอ
ใช่ ประกวดเขาลงประกวด
เอิญ เอิญ
อ่ะเอิญเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
เอิร์น
หนูประกวดอยู่วันปีนี้เหรอลูก
ใช่ประกวดปีนี้
ไปแล้ว
เดี๋ยวนะ แล้วถ้าเอิร์นประกวด Miss Universe อะแล้วพี่เป็นพิธีกรแล้วเกิด ได้ขึ้นมาเขาเขาไม่เขาไม่ว่าเราจะฮั้วกันเหรอวะ
Miss Universe Thailand
ไม่ได้กลัว
ไม่เกี่ยวค่ะเพราะว่าน้องมีความสามารถ
ใช
เออ
่
ใช่ฮะ
อ่ะแล้วแล้วแล้วเตรียมตัวยังไงอ่ะ ตอนเนี้ยถึงไหนแล้ว
ก็จริงๆเดี๋ยวจะให้พี่ๆเนี่ยที่เอทามาช่วยหนู train พวกแบบฝึกตอบคำถามเดินอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ
หนูรู้แล้วใช่ไหมจ๊ะว่าหนูจะต้องเลือกใครเป็นโค้ช
<laughs> ได้ค่ะ
อ่ะหนูรู้ใช่ไหมว่าใครพิธีกร Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบอ่ะ
ซึ่งเขาไม่มีผลประโยชน์เพราะว่าคุณ
คุณไม่รู้เรื่องอยู่แล้วครับคุณอ่านสคริปต์
เพราะว่าคุณอ่านสคริปต์คุณก็จะไม่สามารถไป train น้องได้ตัดพี่พีเคไป
เออเพราะฉะนั้นเราจะถามเพราะฉะนั้นเราจะลองซ้อมอ่านตอบคำถามเอิญก่อน
อ่ะคำถาม
โอ้ย
เอิร์น
คำถามมีอยู่ว่าถ้าคุณรู้สึกไม่สดใสในยามเช้า
เอิร์นเอิร์นที่
คุณเลือกที่จะแนะนำอะไรให้กับประชาชนชาวไทยฮะ
อ่ะเร็ว อ่ะเร็ว ตอบตอบใกล้ๆไมค์ด้วยใกล้ๆไมค์ใกล้ๆไมค์
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
เออ
อ่า
ถ้าอยากรู้สึกสดใสนะคะ ก็ต้องดื่มทิปโก้เลยค่ะ จะเป็นส้มสายน้ำผึ้งหรือว่าส้มเขียวหวานหรือว่าส้มโชกุนก็ได้ค่ะ
โอ้และนี่คือ Miss A Town Media
ไปจบไปไปเถอะไปตอนแรกตอนแรกชอบตอนนี้รำคาญแล้วไป
โอ้ย
อ่ะขอบคุณเอิญ
สู้นะเป็นกำลังใจให้
โชคดีนะน้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
หุ่นได้เอิญ
เอิญ
ฝากฝากติดตามด้วยนะคะฝากเป็น
เออ
ได้
กำลังใจ
ค่ะ
ได้
ให้
ค่ะได้เลย
เลยขอบคุณเอิญลูก
ค่ะ
นะฮะ
หมดไหม ทีมงานบอกว่าพักกันสักครู่
เอาไปไป